สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้ำหนึ่งเคลื่อนไหวล่าสุดหลายๆคนคงจะได้เฮลั่นกันไปตามๆกันกับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มิถุนายนบางคนถึงกับกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวและเลขเด็ดที่ถูกกันนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นเลขเด็ดจากเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังอย่างแม่น้ำหนึ่งโดยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1ที่ออกเลข292972เลขหน้า3ตัว2รางวัลเลขที่ออก193และ620เลขท้าย3ตัว2รางวัลเลขที่ออก978และ723และเลขท้าย2ตัว1รางวัลเลขที่ออก45เฮรั่นกันทั่วหน้าเลยทีเดียวครับล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังเลขธูปออกรางวัลที่1โดยระบุข้อความว่าโพสต์นี้หนูดีใจกับทุกคนที่ได้นะคะและขอโทษทุกคนที่เล่นไม่ได้เพราะสาเหตุมาจากหนูจุดธูปเรื่องของการจุดหนูจุดและแจกแบบนั้นมานานมากแล้วค่ะจะให้หยุดให้เลิกคงทำไม่ได้ที่สำคัญเลยขอโทษเจ้ามือที่เจ็บกับงวดนี้หนูไม่รู้หรอกค่ะเลขจะออกอะไรถ้าหนูรู้หนูจัดให้6ตัวเลยค่ะรางวัลที่1เน้นๆทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะและที่สำคัญไปเช็คได้ค่ะคนที่บอกหนูเป็นคนของกองสลากพูดไม่มีหลักฐานเด็กมันจะไม่เคารพเอาสำคัญที่สุดเลยคือหนูชอบนั่งไลฟ์สดแต่หนูไม่ชอบออกสื่อหนูทำบุญทำงานทำทานทำอะไรก็ตามหนูไม่ชอบเลยหนูขอโทษทุกสื่อที่ให้ความเมตตาติดตามงานหนูมาแต่หนูไม่สะดวกไปตรงนั้นจริงๆขอบคุณนะคะและขอโทษอีกครั้งนะคะส่วนงวดนี้ใครได้อย่าลืมทำตู้ปันสุขนะคะแล้วแปะป้ายบุญนี้บารมีปูงวดนี้ฉันจะไม่ไปด่าไปเถียงไปขอร้องให้ใครเข้าใจเพราะมันเสียเวลาศรัทธาพารวยดูน้อยลงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ